ไปแล้วครับผม วิญญาณที่ยังล่องลอยเหมือนว่าว แต่ถ้ามองไปบนฟ้าก็จะมีดาว ขอบคุณครับ
ทุกคนกดไลค์กดแชร์
เอาเป็ดโปไปแดก ไงมันกลัวปะล่ะ
กดแชร์ก่อนกดแชร์ก่อน
กดแชร์ กดแชร์ วิวแชร์ แชร์ แชร์ แชร์
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ตอนนี้เราอยู่ กันตรงหน้าวีลแชร์ นะ
จุดธูปจุดไฟจุดฟันอะไรมันลอยไปอ่ะ
ควันอะไรเป้
ควันอะไรไม่รู้ครับเฮีย ผมก็ไม่ทราบ นี่คือเรื่องจริง
บอกนะว่าเต็มคาราเบลกันอ่ะ
6,600 ท่าน 6,600 ท่านแชร์ไปครับนะ 7,000 แล้ว นะ ขึ้นอย่างไวมากครับโอ้ยเฮียตกใจ พี่เบียร์
อะไร
พร้อมยัง
กูพร้อมเสมอแหละ เอาให้หนัก
ใช่ พร้อมทิ้งกล้องตรงนี้ยังเราออกไปข้างนอก
ใช่เหรอ ไหนเจ๊เห็นหัวแวบๆ <coughs> ไหนเจ๊เห็นหัวแวบๆ มาแล้วมาต่อนะตอนนี้ผมจี้อยู่ตรงนี้นะครับวิวแชร์นะ
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่
ไอ้เป้มึงจุดธูปอีกแล้วนะ
พี่ใครเดินอ่ะ
ใคร ไหน
1 ไลค์ 1 แชร์1ไลค์ 1 แชร์เปิดรับผู้สนับสนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลาย สามารถ inbox เข้ามาทางเพจของเราได้ คนป่วนผียินดีต้อนรับทุกสปอนเซอร์ขอบคุณครับ ไป กลับบ้าน
เต็มเบ้วเลยมึงอ่ะ เอาวอไปด้วยดิ1,000 กว่าท่านนะฮะตอนนี้นะฮะกดแชร์นะฮะเอาเป้วอ
เดี๋ยวของร่วงที่อย่าลืม
เห็นหวยเจ๊แวบๆส้มๆไปไหนแล้ววะ
ไปแล้วกู อยู่ไหนครับ
เอาวะนะ
เฮ้ย
โอ้โหเหี้ย
ไหน เหี้ยลื่นไอ้สัส เดินอย่างเท่เลย ไปพี่
น่าลง
แตกเลย ผมไม่ผิดนะ
อุ้ยแตกอีกแล้วไอ้เป้เหี้ยกระจกด้วย
แม่ดีแตกเข้าไป
ระวังดิ
อยู่นี่วะจ๊ะ
<laughs> มึงนี่
อยู่ไหนจ๊ะ วิญญาณ ชุดแดง นี่ของมึงมะเนี่ย มีใครกำลัง ขยับ เดี๋ยวทิ่มตีน อา โอ บ้าเอโอบ้า ไหนครับ
ระวังกระจกนะเว้ย
อยู่นี่ปะครับ สวัสดีจ้า คิดถึงครับคิดถึงวิทยา สวัสดีจ้า สวัสดีครับ test วอ test วอ test วอ
ดิยังมีข้างบนอีกนะ
มีกี่ชั้นวะเนี่ยโรงแรมนี้ ผมก็ไม่เคยมาแล้ว อันนี้น่าจะเป็นโรงแรกครับ ถ้าโรงต่อไปน่าจะโรงศพครับ
มันมีข้างบนอีกนะ
ข้างบนอยู่ตรงไหน
นี่ไงที่กูเห็นเนี่ย นี่ข้างบนนี่
ที่นี่
เนี่ย
ก็ที่ผมบอกว่าผมเห็นหน้าใคร ขาว
เดี๋ยวไป
เจออะไรไหม
กระจก 1,300 ชอบจังเลยเนี่ย
พี่วอจักรยานกลับบ้านได้ปะ
ได้ ไม่ต้องซื้อต่อเขาอ่ะ
ซื้อไข่ไว้ที่ซื้อผี
ไอ้เป้ เป้ ไอ้เป้
โอ้ยเย็ดแม่นี่โขไหนวะเนี่ย
ไอ้เป้ไอ้สัตว์อย่าเพิ่งเขียนมึงดูข้างบนก่อนมึงดูข้างบนก่อนมึงดูข้างบนก่อน
ทำไม ไหน พี่เห็นละบอกผมได้ขึ้นไป คิดถึงวิทยา ไป
กูเห็น
เห็นใคร
กูเห็นนะ
มาออกมามึงออกมาเลย
1,300เห็นนะกูเห็น
กลับไปทางไหน คือยังไงวะ ไม่เคยมาเลยเหยียบตู้นี้แล้วก็ปีนขึ้นไปช่องนี้เหรอ
ไม่ใช่
ฮะ หรือว่ามันไปทางนาฬิกานี้ เสียงอะไรวะ
วอบอกเฮียดิขึ้นไหนวะ
เฮียครับชั้นสองนี่มันขึ้นตรงไหนครับ
เฮ้ยมันเงาดำจริงนะเว้ย
กูไม่รู้เลยพี่ไม่เคยเข้าไปเลยไอ้เบียร์ลองดูเลยเบียร์มันขึ้นตรงไหนอะ
ดูดิ ผมก็ไม่รู้นะขึ้นไหนเพราะผมไม่เคยมา มันต้องมีทางขึ้นนี่ ถามผีดิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันมีอะไรถึงจะต้องขึ้นไปชั้นสองอะ
เห็นเงาดำอ่ะ
พี่เบียร์เห็นเงาดำชั้นสองครับ
นี่
ไปดูกันหาทางขึ้นไปดูเบียร์หาทางขึ้นไปดูขึ้นตรงไหนได้ขึ้นไปดู FC ช่วยกันแชร์หน่อยนะครับนะยอดแชร์น้อยมากเลยนะครับนะ
ช่วยแชร์นะครับนะผู้ปกการมองเห็นของเรานะครับนะช่วยแชร์ไปนะครับนะ แชร์ไปนะครับทุกคนนะครับนะทุกดวงวิญญาณก็แชร์ให้ด้วยนะ
มันไม่มีทางขึ้นแล้วว่า
เราออกไปข้างนอกไหม เพราะว่าถ้าข้างในมันไม่มีทางขึ้นก็ต้องออกไปข้างนอก ข้างนอกมีใครไม่ไอ้สัส เอ้ย
ไม่เหี้ยอะไรอ่ะ
คุยห้องน้ำใครอยู่ เอาที่มาเหอะเฮียมาเลย ตามพวกกูมาด้วยนะ เมื่อกี้ผมเห็นใครยืนอยู่อ่างล้างหน้าไม่รู้ ท่านต้องช่วยกันแชร์ ได้ยินเสียงไหมอยู่ในห้องน้ำ ไอ้สัส พี่เคยดูหนังตี 3อะ นาฬิกาแม่งอย่างนี้เลยไอ้สัส แต่เวลาตี 3มันก็จะมีผี แต่นี่มันไม่ใช่ตี 3นี่มัน 4 ทุ่ม ใช่ครับ 3
เข้าไปนะตอนนี้กำลังเข้าไป
กองแกงกองแกง กองแกงกองแกง เจ๊
ทางตัน ตรงนี้ทางตันขึ้นตรงไหนวะ
เจ๊ อยากบอกเข้ามา
ถามว่า
นี่มีทางขึ้นมันไม่ใช่แล้วแหละมัน
ใช่ มันได้มีแค่นี้ไงเพราะว่าอยากให้ทุกคนเห็น
เขาถึงยังบอลลี่ไปถึงยัง
ยัง
No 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 บ่เห็น ได้ยินไหม
เพ่บอกเฮียแบตจะหมด
เฮียครับวอบอกเฮียครับแบตจะหมด
อีกทางหนึ่ง เขาบอกอีกทางหนึ่ง
ทางไหนวะ เราต้อง
นี่มันเปิดไลฟ์แล้วบอลลี่มันเปิดไลฟ์แล้ว
นี่ออกแล้วนะเนี่ย
ใช่เหรอเฮียใช่เหรอ โอ้โหวันนี้เปิดไลฟ์แล้วมันอยู่ไหน ผมขอเสื้อนะเพราะว่าผมไม่เคยมา ผมก็อยากรู้ว่า
เฮ้ยอะไรเอียดอ่ะ
เฮียอะไรไม่รู้ไอ้สัตว์แม่ง
อะไรเอียดอ่ะ
เหมือนเด็กเลยเฮีย มีผีเด็กไหมเนี่ย ผมไม่เคยมานะ เพราะว่าหนังสืออะไรมันเยอะมากเลยครับ
เฮ้ยนี่ช่องขายตั๋วกูจำได้ ช่องขายตั๋ว
มีใครอยู่ไหมครับซื้อตั๋วหนังครับ ฮัลโหล ไม่มี เงียบ เคยเข้าเหรอพี่
เฮ้ยเหี้ยสัตว์ เหี้ยตกใจ
เปิดไลฟ์เข้ามา
เหี้ยสะดุ้งบึ๋งเลย
ใครที่มาจาก
ห้ามเข้า
ผีนะจ๊ะ
ขออนุญาตเข้าครับ เห็นบันไดกูเห็นบันไดแล้ว
ขอบคุณจ้ะขอบคุณทุกคนนะจ๊ะ
เห็นบันไดแล้ว อุ้ยอะไรอ่ะ
เบียร์ทางนี้เปิดแล้วนะ ทางนี้เปิดแล้วนะมึง
เออ นี่บันไดไอ้บอล
เจ๊ไม่เคยมานะครับทุกคน
ไอ้บอลบันไดเว้ย
เจ๊ไม่เคยมานะครับอีเบียร์กับอีเป้เขาอยู่ทางนู้นนะครับ
พี่ สายไฟเต็มเลย ไปเดินลำโพงรถตู้ไหม
บันไดแล้ว
เหมือนมีใครกำลังเดินลงมา ได้ยินเสียงลากเท้าไหมครับ
ไปเจอต่อให้เจ๊ขึ้นว่าแบตเครื่องนี้จะหมด
ใช่ เดี๋ยวไปรับชมต่อที่ ป่วนผีเจนทู
มาอี กู
ขอหน้าเพจให้ดูหน่อย
เร็ว
ขอหน้าเพจดูก่อน
มาเร็ว
ไปป่วนผีเจนทูตอนนี้เจอบันไดนี่มันนี้เลยบันไดนี่ขึ้นชั้นสองอยู่นี่
มา
นี่บันไดขึ้นชั้นสอง
มาจิ
เดี๋ยวดิให้เขาดูคนดิ ไปเดี๋ยว ไปเจอกันในป่วนผีเจนทูนะจ๊ะทุกคน
ครับ เจอในป่วนผีเจนทู
ป่วนผีเจนทู bye bye